Va por abajo. ¡Qué regalo, por favor! Metió el disparo. El Manchester United pega primero y se pone 1-0. Ahí va. Oportunidad de gol. Cara a cara para definir.
Hacía falta un pase demasiado preciso para pasar.
La agarró genial, aquí está. Otro gol, ¿eh?
ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball นะครับหรือว่าเกมอื่นๆอีกมากมายถูกกว่าเติมเองแน่นอน ปลอดภัยต้อง CookieLand Shop นะครับโนหนึ่งเรื่องเติมเกมไวจดบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับเติมง่ายๆที่เพจร้านหรือไลน์ลิงก์อยู่ใต้คลิปเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop สวัสดีครับทุกท่านครับมาในคลิปนี้นะครับทุกคนก็กลับมาอยู่กับผมอีกเหมือนเดิมสำหรับใน EP นี้หรือว่าในคลิปนี้นั่นเองนะครับก็อยู่ในการรีวิวนักเตะเวลตันนะครับเป็นนักเตะตำนานใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับทุกคนก็จะเป็นจอร์จ เบสท์นะครับทุกคน น่าจะเป็นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่มีค่าพลังรองจากริโอเฟอร์ดินานด์นะโอ้เข้าไปครับ น่าจะสูงสุดนะครับ109แบบนี้นะครับริโอนะครับน่าจะ107เท่านั้นนะนี่ครับสำหรับจอร์จ เบสท์นั่นเองนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะทำการรีวิวให้ทุกคนได้รับชมกันนั่นเองนะครับทุกคนนะ เหมือนเดิมนะครับใครที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์รวมทั้งกดติดตามให้ผมหน่อยครับทุกคน คนละ1ไลค์อยู่นะเพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยก็แล้วกันนะครับสำหรับจอร์จ เบสท์นะครับก็มาตั้งแต่ วันพฤหัสแล้วนะครับทุกคนวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะทุกคนก็สวัสดีตอนเช้าๆด้วยนะผมก็จะทำการรีวิวให้ทุกคนได้รับชมนะอาจจะช้าไปนิดนึงนะครับก็แวะมาทักทายกันได้นั่นเองนะครับกับเช้าวันหยุดวันอาทิตย์แบบนี้นั่นเองนะครับ จอร์จ เบสท์นะครับสูง175อายุ22 ปีก็ถนัดเท้าขวานะครับเท้าหลัก ผมเอาไปเล่นในแรงนะครับทุกคน4นัดยิงไป5ประตูนะครับก็ถือว่าแจ่มเลยนะ ก็เป็นสไตล์นะครับ progressive winger นั่นเองนะครับตอนแรกนะครับเล่นในตำแหน่งเดียวนะคือ LWF นะครับขอไปครับเป็น RWF นะส่วน SS แล้วก็ LMF นะครับผมเพิ่มตำแหน่งมา RMF นะครับ ผมเพิ่มตำแหน่งมานั่นเองนะครับ แล้วก็ overall นะครับไปสูงสุดอยู่ที่109นะครับใครที่อัพตามผมค่าพลังไส้ในแล้วก็โค้ดก็จะบอกได้ประมาณนี้นั่นเองนะครับเกมรุก91 ball control dribbling tight possession ครับ100 100 แล้วก็98นั่นเองนะครับจบสกอร์ finishing อยู่ที่ 91 ลูกโค้งค่อนข้างน้อยนะ 81 นะครับ speed นะครับ 98 speed ต้น 100 นะครับ ยิงแรงนะครับเสียดายไปหน่อย 88 เท่านั้นนะครับ balance การทรงตัวนะครับดีมากๆนะครับ 95 นะครับ ใช้ได้ 2 เท้าเยี่ยมอีกนะครับ very high เลยนะทุกคน booster มินิ2ผมก็ให้เป็น Striker Instinct นั่นเองนะครับ ส่วน skill นะครับทุกคนที่ติดตัวมามี double touch fist flap Marcel turn นะครับ รู้จะเป็น turn นะฮะ show control แบบนี้ momentum dribbling นะครับ long range curler long range shooting outside curler นะครับ skill การจ่ายบอลนั่นเองนะครับ ก็ถือว่ามีครบเลยนะครับสำหรับ special double touch นั่นเองนะครับ ผมก็เพิ่มมา 3 skill ก่อนนะครับ มี Fighting Spirit One Touch Pass Two Passing นั่นเองนะครับ ทุกคนก็ถือว่า แจ่มแน่นอนนะครับ ใครที่อยากเพิ่มตามก็สามารถไปเพิ่มตามได้เลยนะครับ สำหรับแนวทางการอัพนะครับ ทุกคนที่ผมอัพมานะ 6 4 11 11 8 นะครับ ผมอัพแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ใช้โค้ดนะครับอลองโซ่ร่างใหม่ด้วยนะweak counter 89 นะครับถึงจะทำให้ อยู่ที่ 109 นะครับ ถ้าเป็นโค้ดคนอื่นนะครับ อยู่ที่ 108 เท่านั้นนะ แต่ว่าใครที่อยากได้ 108 จริงๆนะครับ สามารถปรับไส้ในนะครับ ให้ทะลุนะฮะ โหดกว่านี้อีกก็ได้นะครับ ทุกคนอาจจะมีข้อดีแล้วก็ข้อเสียกันบ้างนะครับ ผมก็จะทำการรีวิวให้ทุกคนได้รับชมนะ ครึ่งแรกนะครับ ผมจะเอามาเล่นตำแหน่ง RWF นะครับ ส่วนครึ่งหลังนะครับ ผมจะจับมาเล่น SS นะฮะ มาดูกันว่า 2ตำแหน่งนี้ตำแหน่งไหนนะครับ จะเหมาะกว่ากันสำหรับจอร์จเบสนะครับ ทุกคนไปดูในเกมมาเลย นี่นะครับผมก็จับสุ่ม rank มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทุกคนผมจะจับรีวิวแบบเต็มเกมลุย rank ให้ทุกคนได้รับชมเลยนะว่าจะเป็นยังไงนะครับตำแหน่งนะครับก็จะใช้เป็น RWF ก่อนนะครับตำแหน่งหลักของเขานะสำหรับครึ่งแรกนะครับ ส่วน ครึ่งหลังนะครับ ผมจะให้มายืนเป็นฝั่งขวา SS แทนนะครับทีมฝ่ายตรงข้ามก็ถือว่าตึงนะโอ้โหมีซาร่านะครับปิด curler แบบนี้ต้องระวังให้ดีเหมือนกันนะครับ มา เริ่มเกมมาครับปึ๊บ นี่ฮะ แล้วก็รับลูกบอลมาแบบนี้นะครับสำหรับจอร์จเบนนะครับผมว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ the best มากๆนะครับถือว่าดีสุดๆนะส่วนตัวผมนะครับรู้สึกว่าผิวดีซะเหลือเกินนะฮะแล้วก็ความเร็วไปกับบอลได้ดีมากๆนะครับ ส่วนถ้าเทียบกันกับเมสซี่นะส่วนตัวผมชอบจอร์จเบสมากกว่านะครับเพราะว่าเอาไปยืนตำแหน่ง SS นะครับประสิทธิภาพของจอร์จเบสจะดีกว่าเมสซี่นะ เมสซี่110นะครับทุกคน แต่ว่าถ้าเอาไปยืน AMF นะครับเพราะว่าจอร์จเบสยืนไม่ได้ต้องยกให้เมสซี่แล้วกันนะครับถ้าอยากเล่นเมสซี่110นะครับแนะนำให้ไปยืนตำแหน่ง AMF แล้วกันกองกลางตัวรุกนะครับดูจังหวะนี้จะ turn ครับติดซินแวตครับ ยกยาวๆมานะครับนี่ ผมบอกให้เลยนะครับก็ถือว่า ติดนิดเดียวนะครับเรื่องลูกโค้งนะทุกคนถ้ามีลูกโค้งสัก90แบบนี้นะครับบอกเลยตัวนี้จะโกงมากๆนะครับขนาดนี้ก็ถือว่ายังโกงสุดๆไปแล้วนะครับทุกคน ทั้งผมชอบมากๆนะทั้งไปกับบอลได้ดีนะฮะทั้งความเร็วกระชากบอลนะครับขนาดช่วงท้ายเกมนะครับ stamina นะฮะหมดขีดดำแบบนี้ ก็ยังผิวแล้วก็กระชากหนีคู่แข่งได้นะฮะแล้วก็ยิงนะครับค่อนข้างคมนะฮะ ขนาดว่าลูกโค้งไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่ามีโอกาสตรงกรอบดีมากๆนะครับก็ถือว่าเป็นอาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ meta ก็ได้นะครับส่วนตัวผมนะครับรู้สึกว่า ชอบมากๆนะครับโดยเฉพาะแฟนแมนยูนะฮะ ของมีแบบนี้นะครับต้องจัดแล้วนะครับจะประหยัดทำไมครับ โดนทักทายก่อนครับ จนเสาครับโอ้โหเกือบหายเหมือนกัน ใครที่มาจัดแล้วนะครับทุกคนเอาไปเล่นแล้วตำแหน่งไหนกันบ้างเข้ามือกันหรือเปล่ามาเม้นมาแชร์กันได้นะ ส่วน RWF นะครับทุกคนก็จะสามารถจะเปิดได้นะ
Ofensiva rompiendo por afuera.
ก็ถือว่าเขาถนัดเท้าขวานะครับส่วนเป็นปีกสมัยเก่านะถ้ามาตำแหน่งหลักแบบนี้นะครับ ยืนปีกขวานะครับก็สามารถเปิดเท้าขวาแบบนี้แต่ว่าถ้าโยกตัดในมายิงจริงๆนะผมว่า ก็จะใช้เท้าซ้ายยิงนะเพราะว่าอาจจะ ใช้ได้2เท้าดีก็จริงนะครับแต่ว่าก็จะผิดธรรมชาติไปนิดนึงนะครับส่วนตัวผมนะครับถ้าอยากโยกมายิงจริงๆนะครับให้ยืนตำแหน่ง SS นะครับ SS ฝั่งซ้ายนะเพื่อโยกตัดในแล้วก็ยิงเองแบบนี้นะครับทุกคนจะดีมากๆนะฮะผมชอบยืนตำแหน่ง SS นะนี่ครับเกือบหลุดครับมาดูในเกมมาหน่อย สินแวดครับเจอดักเอาไปได้ แบ็คแฮมขอแทงหน่อยมาจอร์จเบสยังไงดูครับโอ้โหดูจังหวะนี้มุดมาได้หนีแล้วก็จ่ายมาไม่ตรงครับติดดาเดนเฟชเชอร์ครับนิดเดียวดูครับโอ้โหจังหวะมุดนะฮะ มุดดีซะเหลือเกินแบ็คแฮมให้อีกจังหวะนี้จ่ายไม่แม่นครับซินแวดดักเอาไว้ได้ เซนติครับ โขกออกมายังโขกต่อมาได้ครับ โตนาลีครับ โตนาลีจ่ายมาติดดาเรนเฟชเชอร์ จอร์จเบสนี่ครับฟิตแฟบ แต่จ่ายไม่แม่นครับ
Excelente anticipo.
แล้วก็ลูกเรื่องการจ่ายบอลนะครับอาจจะไม่ใช่เป็นจุดเด่นมากนะฮะทั้งส่งบอลสั้นแล้วก็คอร์สบอลยาวแบบนี้ฟิตแฟบ เจอความใหญ่ครับใหญ่ซะเหลือเกินนะครับก็ถือว่าล้มยากอีกหนึ่งคนเหมือนกันนะเพราะว่าทรงตัวดีมากๆนะครับสำหรับจอร์จเบส เรื่องการทรงตัวนะครับผมว่าคล้ายๆกันกับเมสซี่เลยนะแต่จะสูงกว่าเมสซี่5เซนนะครับส่วนเมสซี่170นะฮะจอร์จเบส175นั่นเองนะครับ แล้วก็หมดครึ่งแรกไปเลยครับก็ยังเสมอกันอยู่นะครับ0-0แบบนี้การครองบอลของเรานะครับ 54% โอกาสจบ1ครั้งเท่านั้นนะครับก็ยังเสมอกันอยู่นะครับ ส่วนครึ่งหลังนะครับผมจับมายืนตำแหน่ง SS แล้วนะครับทุกคน SS ยืนฝั่งซ้ายนะเพื่อจะโยกยิงขวานั่นเองดูครับความผิวครับแล้วก็จ่ายมาให้กับซินแวต
Equipos están haciendo un buen partido de lo táctico.
จ่ายมา ดูครับความผิว ฟิตแฟบแล้วครับไม่ผ่านดาเรนเฟชเชอร์ครับผ่าน1ไม่ผ่าน1นะฮะ จะเจอสวนแล้วครับเดนิสเบอร์แคม แทงยาวๆมาครับยังดักเอาไว้ได้อยู่ครับ ก็ถือว่าตัวแมนยูนะครับมีตัวที่เล่นหลากหลายขึ้นนะทุกคนก็น่าเล่นแล้วก็น่า full team มากๆนะครับ ตอนแรกผมจะไม่ล่านะครับโอ้โหล่อผมจะเหลืออยู่ 18 ตัวในตู้เลยนะพี่โค นะ ดาเรนเบเจอร์ครับให้มาที่ปาร์คจีซองครับ ไม่ถึงจอร์จเบสครับ เดนิสเบอร์แคมครับ เบอร์แคมให้มาที่ซอนฮึงมิน ซอนยังไงต้องระวังต้องระวังบิดบิดเบ็ด ยังบินปัดเอาไว้ได้ครับ เสียลูก corner ครับเตะมุมนั่นเองครับจังหวะนี้ ซอนฮึงมินครับซอนว่าไงเปิดเองหรือเปล่า ซอนฮึงมินเปิดมาจังหวะนี้ครับขึ้นโคกหลุดกรอบออกไปครับ เกือบโดนเหมือนกันนะครับ ฟานเดอร์ซาครับ ผมก็เปิดได้ด้วยนะสำหรับ ปีเตอร์ชไมเคิลนะครับแต่ว่ามีฟานเดอร์ซานะครับสายดีจริงๆนะครับตอนแรกคิดว่าไม่เท่าไหร่นะครับใช้ไปใช้มาโคตรเหนียวนะฮะ ยังไงจอร์จเบสยังไม่ผ่านสันติครับ ยังคุกคิกกันอยู่ครับโอ้โหมา60กว่านาทีเลยครับยังยิงกันไม่ได้เลยมาครับมาดูกันจังหวะนี้เชียร์เซเว่นให้มาจอร์จเบสจอร์จเบสหลุดมุดไม่ผ่านสันติแต่ว่าสันติพลาดแบบนี้เรียบร้อยครับไปเข้าไปง่ายๆเลยครับมาแล้วครับมาช้าก็มานะครับโอ้โหชายติครับ ไปพลาดเองครับจังหวะนี้จอร์จเบสก็ลงโทษเลยทันทีนะครับนาทีที่66ครับจอร์จเบสครับนี่ครับอลองโซครับสะใจไปหนึ่งทีก็จะขึ้นมาเป็นนาทีที่67นั่นเองนะครับฮะ แบบนี้มันแล้วครับเกมเปิดแน่นอน แบ็คแฮมครับ ปากที่2ให้มาที่จอร์จเบสจอร์จเบสดูความเร็วครับช่วงท้ายเกมดูความเร็วไม่ผ่าน ขออภัยครับเป็นดาเรนเฟชเชอร์อยู่ฮะ พี่โดจ่ายมาดูครับจังหวะนี้เบสยังไงเดอะเบสจริงๆครับเรียบร้อยครับ2-0ดูจังหวะนี้ช่วงท้ายเกมนี่ฮะ ดาเรนเฟชเชอร์เบียดไม่อยู่ครับ โอ้โหไปเข้าไปเลยครับมุดจนได้ครับ 2-0 ครับนาทีที่73ครับแล้วก็ลุ้นแฮตทริกไปเลยครับ โอ้โหครับเล่นไปเล่นมาครับช่วงท้ายเกมแบบนี้ มาอย่างต่อเนื่องครับซอน โตนาลีครับเอริกคันโตนาจ่ายพลาดลิโอฟอรินานครับ ปาก
Son muy superiores en este tramo del partido. Si aprovechan este momento,
แล้วก็ ไม่ถึงจอร์จเบส ครับ
pueden seguir lastimando al rival.
เบอร์แคมป์ครับ ยังติดครับ เราดักเอาไว้ได้ครับ
Anunció el pase y se interpuso bien en la trayectoria.
จ่ายมาปาร์คที่ซองปาร์คพี่ปาร์คครับแทงมาดูครับการวิ่งครับดู ความเร็วครับทุกคนนี่ความเร็วหนีมาได้แล้วก็ดับบรรทัดแล้วก็โยกหนีอีกโยกหนีอีกแล้วก็ยิงจังหวะนี้
Esas aperturas precisas son
จังหวะสุดท้ายครับยิงเบาเกินไปครับยังไม่ผ่านมือโอลิเวอร์คานครับ ยังอยู่ที่2-0อยู่ครับมาต่อเนื่องหน่อยพี่โด ยัง ต้องลุ้นแฮตทริกครับ จะได้ไหมพี่โดจ่ายมาจอร์จเบสเจอ2โยกโยกดึงกลับแล้วก็เอียงเอียงหลบมาแล้วก็ยิงจังหวะนี้เรียบร้อยครับแฮตทริกจนได้ครับสำหรับจอร์จเบสดูจังหวะนี้ ดึงกลับโยกนี้ดิโอครับนี่ครับแบก2แล้วก็ยิงเข้ามาแบบนี้โอ้โหจังหวะนี้เฟี้ยวมากๆครับ3-0แล้วก็แฮตทริกจนได้นั่นเองครับนาทีที่88นะครับโอ้โหเกมนี้ perfect มากๆนะครับตึงมาจนถึง60นาทีนะฮะ นี่ฮะโอ้โหปลดล็อกลุงลูกแล้วก็มาเลยครับรัวเลยทีนี้ โตนาลี่ครับ ซัสตันนิ่งครับทดเวลา4นาทีเท่านั้นนะครับสำหรับครึ่งเวลาแรกนะครับน่าจะไม่มีอะไรนะครับผิดพลาดแน่นอนถ้าเป็นแบบนี้ เอ็ดวินฟานาซาครับเปิดยาวๆมา พี่โด พี่โดครับเสียดายครับไม่มีร่างแมนอยู่ ผมบอกถ้ามีร่างแมนยูเซิร์ฟแตกอีกแน่นอนนะครับสำหรับพี่โดนะ แล้วก็เรียบร้อยนะครับเอาชนะไปได้3-0แบบนี้จอร์จเบสก็ถือว่า the best มากๆนะครับซัดแฮตทริกจนได้นะครับปลดล็อกนาทีที่66นะครับแล้วก็รัวนะครับจนถึงนาทีที่88แฮตทริกจนได้นั่นเองนะครับ โอกาสจบ5ครั้งเท่ากันนะ เราก็ได้3ประตูนะครับ แล้วก็ดูเรตติ้งครับทีมเราครับจอร์จเบสนะครับได้เรตติ้งอยู่ที่ 8.5 MVP ไปเลยครับลองมาพี่โดนะครับ 6.5 ดีโอนะครับ 6.0 นั่นเองนะครับทุกคนใครที่ลองเล่นแล้วนะครับทุกคน เป็นยังไงกันบ้างเข้ามือหรือเปล่ามาเมนมาแชร์กันได้เลยนะส่วนตัวผมบอกเลยนะครับตัวนี้ meta มากๆนั่นเองนะครับทุกคนนะในคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์รวมทั้งกด Subscribe ให้หน่อยคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ